เทคนิคในการลดนอนอพี่จะบอก หนูนอนอของหนู85สูง150หนูว่าหนูอ้วนไหม
อ้วนค่ะ
อ้วนทีนี้อ้วนมาเยอะเลยเกินมาเท่าไหร่เกินมา45กิโลนะลูก
โอ้โห
ผู้หญิงเราจะอยู่แค่ประมาณ50ถ้าหนูสูง150คิดง่ายๆเลขลบแค่100ลบ110
อืม
100ไม่เกินนี้อวบๆประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย อ้วนเกินเกณฑ์มาเยอะ
อ๋อ
ข้อ1น้ำหวานหนูกินวันละกี่แก้ว
เดี๋ยวนี้ลดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้กินมะนาวแทน <laughs> น้ำมะนาว
<laughs> ข้อ1น้ำหวานน้ำชาชงชาไทยก่อนหน้านี้หนูกินอะไร
ตอนนั้นหนูชอบกินโกโก้
โกโก้
โกโก้ชาไทยบางทีก็กาแฟแมนค่ะ
หวานน้อย หวานน้อยกี่เปอร์เซ็นต์
หวานน้อยหนูกิน25ค่ะหนูแต่ว่าหนูก็ไปใส่นมข้น
โอ้ยดูดีเนาะหวานน้อย 25%
<laughs> แต่ว่ามันมีนมข้น
เพราะว่าเขาเป็นคนชงค่ะทุกคนเขาก็เลยรู้ว่าใส่นมข้นมันก็เลยข้นมันอร่อยแต่ไม่หวานนะพี่หวานไม่หวาน
แต่ไม่หวาน
<laughs> แล้วทำไมมันอ้วนขึ้นล่ะพี่ก็เพราะว่ามันมีนมไงลูกมันไปกระตุ้นอินซูลินแล้วดูดเนี่ยดูดทั้งวันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะจิบเรื่อยๆทั้งวันเลยค่ะ
ถ้าจิบเรื่อยๆมันจะเป็นแบบนี้ลูกอ่ะพี่จะเปิดรูปถ้าหนูจิบทั้งวันสมมติว่าหนูกินใช่ไหมกินปุ๊บ หนูจิบนะจิบน้ำตาลมันจะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้พอพุ่งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะตกลงต่ำตกลงต่ำหมายความว่ายังไงตกลงต่ำหนูก็จะอยากจิบอีกไงนะคะหนูก็อยากจิบอีกหนูก็จะกินอยู่เงี้ยค่ะทั้งวันทั้งวันทั้งวันประเด็นคืออะไรล่ะพี่มันจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินอินซูลินอินซูลินหลั่งออกมาพอหนูกินข้าวจริงๆจังๆมันไม่ทำงานนะลูกเข้าใจยัง
อ๋อ เรื่อยๆนะ
สิ่งสำคัญกินเป็นมื้อๆกินเป็นมื้อๆในข้าวในอาหารจะกินอะไรก็กินให้กินในมื้อๆตัดน้ำหวานน้ำชงอะไรใดๆออกถ้าจะกินกินในมื้ออาหารแล้วก็กินผัก2ส่วน
อ๋อค่ะ
ใน 1ข้าวจานเนี่ยลูกผักเนี่ยนะใส่จานข้าวนะครึ่งนึงเนี่ยใส่ผักลูกครึ่งนึงเนี่ยใส่ผักกินไหมผัก
กินค่ะ
กินผักนะลูกนะกินผักค่ะอันนี้ผักนะส่วนตัวนี้เป็นโปรตีนโปรตีนประกอบไปด้วยไข่ไก่ปลาหมูฮอทดอกใช่ไหม
ไม่ค่อยกินค่ะ
ไม่ใช่ ฮอทดอกไม่ใช่ลูกชิ้นใช่โปรตีนไหม
<laughs> ใช่
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นแป้ง
<laughs> ถูกต้องโอเค ยิ่งตอบผิดยิ่งดีนะพี่จะได้ช่วยแก้ให้นะคะต่อมา คือคาร์โบไฮเดรตในจานข้าวจะเป็นแบบนี้ค่ะผัก2ส่วนโปรตีน1ส่วนคาร์โบไฮเดรต1ส่วนแบบนี้ลูกทำแบบนี้นะคะเพื่อจะทำให้หนูอิ่มขึ้นแล้วจากนั้นปุ๊บระหว่างวันหนูไม่กินอะไรเลยลูกแล้วก็กินอีกทีเที่ยงแบบนี้อีกเช้าเที่ยงเย็นกินเป็นมื้อๆปิดจบแล้วนอนๆหนูจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง
อ๋อ เพราะบางทีหนูกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาด้วยค่ะ
ไม่ตรงก็ได้เวลาเท่าไหร่ก็ได้เอาเวลาตรงนั้นอ่ะเช่นบ่ายสองก็คือบ่ายสองสมมติ
อ๋อ
อย่างของพี่อ่ะเริ่มมื้อแรกคือพี่เที่ยงบางทีพี่เลทวันนี้พี่กินเกือบบ่าย เพราะว่าคนไข้ยาวไง มันติดพันบางทีมันทำไม่เสร็จมันก็ต้องต่ออย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วก็มื้อเย็นพี่ก็มากินพยายามกินก่อนทุ่มหนึ่งอันนี้ตัวพี่ค่อยๆ พอเราอายุเยอะขึ้นระบบเผาผลาญเราลดลง ถามว่าทำไมเราอ้วนง่ายอ้วนง่ายอ้วนง่าย เพราะแค่ดมกลิ่นมันก็อ้วนแล้วลูก
เออ
จริงไหม
บางทีจะเหมือนลดแล้วก็ยังไม่ลดเอาลดของกินแล้วเอาลดแล้วทำไมน้ำหนักบ่ลดบางทีลดมาเป็นแค่ขีดหนึ่งสองขีดอย่างเงี้ย
เออ โอ้ยดีใจแทบจะขาด
<laughs>
<laughs> โอเค ใครเห็นว่ามีประโยชน์อย่าเก็บไว้คนเดียวกดแชร์จ้า